อันนี้เมนูของแม่ใหญ่จ่อยเลยละ
เมนูบ่แม่น
เมนูแหละ
เมนูเมนู
เมนูเมนู
เบิ่งเบิ่งแม่ใหญ่จ่อยเพิ่นได้กุจีมาแล้วพี่น้องเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดเมนูอิหยังให้เฮากินเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเพิ่นโอ้เพิ่นตั้งกระทะเอาบ่ใส่น้ำมันติเอาเพิ่นว่าจั่นตอนแรกว่าสิใส่น้ำมันบัดนี้ใส่แต่เกลือติ
ใส่แต่
อ๋อใส่แต่เกลือก็คั่วเอาจั่งซี้ติ
จ้า
โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่งหาอยู่หากินตามภาษาล้างยังน่ะล้างยัง
ล้างอยู่นี่ดิ
ล้างแล้วติน่ะ
จ้า
โอ้ล้างล้างปุ๊บก็ใส่เลย
จ้า
ล้างดีๆนะเด้อ
จ้า
โอ้พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเพิ่นคั่วพุ่นน่ะเมนู
อย่าเข้าไปเด้อแมงกุกกี้
อย่าเข้าไปได้แมงกุดกี้
ที่คั่วให้กิน
ติอันนี้อิ่มอิ่มเลยแม่นบ่เนี่ย
อิ่มเลย
โอ้กินคนเดียวอยู่คนเดียวอิ่มเลยว่าซั่น
กินคนเดียวอยู่คนเดียวอิ่มคนเดียวแล้ว
เออ สบายใจเลยเนาะ
น้องสาวไม่อยากดูกินเนาะ
โอ้บ่อยู่กินแล้วน้องสาวกินบ่เป็น
เออเอออยู่นี่เด้อครู
อยู่ <laughs> อยู่นี่เด้อครู <laughs> โอ้
ครูอยู่นี่แหละ
โอ้โอ้คักแท้โอ้โอ้
โอ้ยคันบ่เฮ็ดเองก็บ่ได้กินนี่ล่ะเอ้ย
โอ้ เออเฮ็ดไปเฮ็ดไป เขาก็เฮ็ดกินเองทั้งนั้นล่ะบ่ว่าแต่ผู้ใดดอกซุมื้อนี้นะลูกหลานเขาก็ยากเวียกยากงานเนาะ
เออ เขาก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเขา
เออเจ้าของอยู่จั่งซี้เจ้าของก็หากินอยู่กิน เป็นหมอ
เจ้าของอยู่คนเดียวก็เฮ็ดกินคนเดียว
เป็นหมอ เป็นหมอลำก็บ่มีผู้ใดจ้างยายเอ้ย
เป็นหมอลำก็บ่มีผู้ใดจ้าง
เออเสียงบ่ดีบ่มีผู้ใดจ้างก็อยู่จั่งซี้ตั่ว
ก็อยู่จังซี่แล้วกุจีมันก็รอท่ามีจ้อยอยู่
เออ โอ้พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเพิ่นคั่วเพิ่น
มาเบิ่งเด้อพี่น้อง
อืมขุดเองกินกินเองติเนี่ยเฮ็ดเองติเนี่ย
ขุดเองกินเองเหรอวะ
เอาบัดนี้บัดนี้คั่วแล้วบัดนี้อั่น
จะเอาไปตำพริก
อ๋อติตำ
อย่าอยากอาชีพมึงเด้อ
บ่บ่ซิมดอก
ชิมตัวมันจึงอร่อย
บ่บ่ซิมบ่ซิมหลาอิ่มแล้ว
โอ้ย
แต่ก่อนน่ะมักมากินเด้อสมัยเด็กน้อยน่ะพี่น้องมึงเนี่ยสมัยเด็กน้อย อันก่อนสิไปโรงเรียนเนาะยายเนาะไปขุดจุจีขัวกุจี
อ่า คนอีปม
เออ ขุดอีโปม
อีลิน
หากิน หากินเฮ็ดกินก่อนล่ะถึงได้ไปโรงเรียนได้เนาะสมัยก่อนเนาะ
สมัยก่อนเป็นแต่ยังสั้นแหละ
อู้ยลำบากหลายแต่น้อยๆแต่น้อยๆลำบากหลายเบิ่งน่ะเบิ่งเมนูยายจ่อย
ในตักกะแตน เลลูเลลู
<laughs> บ่แม่นเรนูเมนู
เมนู
เม
เมนูเมนูดู
เออบ่แม่นเรนูเรนูเรนูเพิ่นว่าเอาคันแขวดีๆสิยำทั้งปีกเอาอันที่เว้าจั่งซี้นี่บ่ยำทั้งปีกติเนี่ย
จ้า บ่
อันก็ตำเอาแหลกๆนี่ก็กินบ่ได้ติ
พูดปีกออกก็ตามพริกเลยมันแหลกๆมันมุน
ติ เอออาหารดีๆสู้อาหารบ้านเราบ่ได้เนาะยายเนาะ
จ้า
อาหารของแซ่บอีสานเรานี่แหละ
คืออาหารป่า
อืมของแซ่บอีสานพี่น้อง
มันสุกแล้วเด้อ
โอ้ยมันสุกแล้วพี่น้องมันสุกแล้วบัดนี้อะตำแล้วติเนี่ย
ที่ตำมักพริก
เออพุ่นน่ะครกเพิ่นพี่น้องเออเอาไปอืมโอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บมา นั่นนะโอ้คือจะได้กินเร็วแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ย โอ้ยมันก็บ่แม่นของเป็นโตสดเนาะ
ติ
อันนี้มันก็มีปีก
มันก็มีปีก
มาคั่วเขาเดียวมันก็สุก
ติอ๋อ คั่วแป๊บเดียวมันก็สุก
จ้า
พูดบรรยากาศบ่แม่นฝนสิตกติพี่น้องพุ่นน่ะ ตกมาในถอนยายเนาะฮ้อนหลายมื้อแล้วเนาะ
จ้ามันตกมาแห้งเลย
ฮ้อนมาหลายหลายมื้อ อืม ตกมาแฮงเลยเพิ่นว่านี่แหละพี่น้อง บ้านเพิ่นก็อยู่จั่งซี้ล่ะเนาะหากินตามประสา
โอ้ยหากินตามอุดตามยาก
เอาบ่ใส่อิหยังนะติตำอย่างเดียวตินะใส่พริกแล้วตินะ
ใช่แล้วดิ
ใส่ละเดติน้ำปลาอิหยังก็บ่ใส่นะ
ปลายังบ่ทันเยาะ
ติอ๋อผงชูรสบ่ใส่ติ
โอ้ยไม่ไงจ้อยมากินผงชูรสดอก
ติ
หัวมันจะโลน
<laughs>
ใส่แต่น้ำอ้อย
ใส่แต่น้ำปลากับน้ำอ้อย
แอะ
โอ้ พี่น้อง
มือก็บ่แข็งแรง
โอ้โอ้ เออมือก็บ่แข็งแรงอืมใส่แต่น้ำปลาเพิ่นว่าพี่น้อง
แล้วแล้ว
แล้วแล้วติ
จ้า
เออ
ก็บ่หาก็บ่ได้กินนี่ล่ะเอ้ย
เออแม่นแหละบ่แม่นบ่ว่าแต่ไผดอกยายเอ้ยบ่หาก็บ่ได้กินคือว่านั่นล่ะ
อือ
พุ่นน่ะพี่น้อง
มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยสงสารแม่ใหญ่จ้อย
โอ้เราบ่กินผงชูรสอีหลีตัวนี้โอ้ยเป็นตารวยแท้เนาะกินเป็นตารวยเนาะเจ้านี่เนาะ
โอ้ยบ่กินก็บ่รวยจักเทื่ออยู่
ปานนั้นก็บ่รวยจักเทื่อติ
จ้า
โอ้
จักสิเฮ็ดจังใดมันจังสิรวย
จักละ
โอ้ยจะแม่นมันยาก
ใส่พี่น้องใส่
เนี่ย
อู้ยใส่โชว์โชว์เบิ่งเบิ่งพี่น้องอุ้ยเบิ่งเบิ่งอย่าโชว์สูงหลายเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เป็นตาแสบเป็นตาแสบพี่น้องเป็นตาแสบ
แซ่บเด้ละแซ่บชิมเบิ่ง
ฮะ
ลองชิมเบิ่ง
อ่ะเจ้าเจ้าซิมเบิ่งเจ้าซิมเบิ่งอ่ะ
โอ้ยชิมกันมันสิเป็นหยัง
ใส่แสบบ่
อืมถึงอร่อยถึงหวาน
แซ่บ ถึงอร่อยถึงหวาน
จ้า
ยายแซ่บคักติ
แซ่บคัก
โอ
แม่ให้ญ่จ้อยไปใส่เขาก็ตามไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งคันบ่เชื่อลองมาชิมนำแม่ใหญ่จ้อยเบิ่งก็เด้อ
อ๋อ
คันบ่เชื่อมาชิมเลยพี่น้องเอ้ย
ติกินกับข้าวร้อนๆเนาะ
จ้า
กับผักพี่น้องเบิ่งผักอิหยังอันนี้
ผักผักอันนี้ก็ผักเลนู
<laughs> ผักเรนูถามอีหลีผักอิหยังนี่
ผักกระชัง
ผักกะซัง
จ้า
ผักกะซัง
จ้า
ที่ว่าเรากินดอกมันนั่นบ่ยาย
จ้า
อ๋อ
ต้นมานำน้ำ
อืมพี่น้องอยากรู้ว่าอั่นเมนูนี่อันหายากปานใดพี่น้องก็ตามไปเบิ่งเด้อจ้าเด้อ
ติดตามแม่ใหญ่จ้อยได้ได้เด้อ
อืมกดติดตามกด Subscribe ให้แหน่
ติดตามแม่ใหญ่จ้อยกับแม่ใหญ่น้อย
แม่ใหญ่จ่อยกับแม่ใหญ่น้อย อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายท่านผู้ชม
บายบาย
อืม
กันยากับมาซีมกับแม่ใหญ่จ้อยเด้อ
กันยาก็มาจิ้มกับแม่ใหญ่จ่อยเด้อ
กับผักกระซัง
ผักกะซัง
จ้า